หูฟังจาก Jeep รุ่นใหม่ล่าสุดมีสายคล้องคอให้ด้วย และของนี้หนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย สีดำเข้มเลยนะครับ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับ หูฟังจาก Jeep รุ่นใหม่ล่าสุด JP EW หนึ่งหนึ่งศูนย์ สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C ป้ายห้อยคอสแตนเลส สายคล้องคอ และคู่มือกล่องเคสดีไซน์สวยหรูแปลกใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นทางด้านข้าง ตรงนี้มีไฟ ห่วงใส่สายคล้องคอ รูชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C และหูฟังของเรา อันนี้เป็นทางด้านนอก อันนี้เป็นทางด้านใน เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือขึ้นมาค้นหาอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า JP EW หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วแตะเชื่อมต่อ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ ผมเร่งเสียงสุดเลยนะ